โอ้นวลน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องเยา ได้หรือไม่ จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่ หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี
เจอเธอไม่กล้าพูดจาสักที
รางวัลใหม่แล้ว
แม้วาสนาของพี่ คนดีน้อง จะมีเสน่
เหลือแบงค์ยี่สิบ
หา
คนเคียงคงจะควงน้องก่อนพี่นอนเหมือนคนจรจัดงานมา หนักเบาขอชุดน้องเยาคุณค่า
กูอายชุดมันว่ะ
การดาพี่นี้เข้ามา อยู่ด้วย โอ้โอ้นวลน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนนุ่งเยา ได้หรือไม่ จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่ หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี
เจอเธอไม่กล้าพูดจาสักที บุญพาแม้วาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา
คนเคียงคงจะควงน้องก่อนพี่จอนเหมือนคนจรจัดงานมาหนักเบาขอชุดน้องเยาคุ้มค่า
ซุปเปอร์แมนเก้าอ่ะ
การดาพี่นี้เข้ามา อยู่ด้วย
เอา
ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจจากคุณแม่อ่าพี่พี่ รับรางวัลจากคุณแม่ด้วย ขอบพระคุณนะครับคุณแม่ใจดีนะครับจาก
ครับผม
จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับขอบพระคุณมากนะครับอายุมั่นขวัญยืนนะแม่ขอให้โตเร็วๆนะแม่นะ
เฮ้ย